สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูกล้วยต้มค่ะ เมนูที่ทำง่ายๆนะ แต่ว่าจะทำยังไงให้อร่อย กล้วยหนึบหนับไม่เละ แล้วก็ไม่ฝาด ไปดูวิธีทำกันค่ะ กล้วยที่ใช้ต้มเราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยห่ามนะคะ กึ่งสุกแล้วก็กึ่งดิบนะคะ เปลือกจะออกสีเหลืองปนกับเขียวแบบนี้นะคะ วันนี้โบใช้กล้วยที่เหลืองปุ๊บนะคะ โบก็เอามาต้มเลยนะ แล้วเราก็ตัดแช่น้ำไว้นะคะ จากนั้นก็ล้างเปลือกกล้วยให้สะอาดเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะไปปนเปื้อนกับกล้วยที่เราต้มนะคะ นี่นะ เอาไปต้มกันค่ะ แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนนะ เกลือนี่ก็จะช่วยลดความฝาดของกล้วยได้นะคะ แล้วก็นำกล้วยลงไปต้มค่ะ เราจะต้มประมาณ 20-30 นาทีนะคะ สังเกตว่ากล้วยที่ใช้ได้แล้วนะคะ เปลือกเขาเนี่ยจะเริ่มปริแล้วก็แตกออก ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นพักไว้แช่ในน้ำเย็นค่ะ นี่นะคะ ถ้ากล้วยดิบเกินไปเนี่ยมันก็จะฝาดนะคะ นี่ แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นลงแป๊บหนึ่งนะคะ พอเย็นตัวลงแล้วเราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลย นี่นะคะ พอปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ย กล้วยเขาก็จะไม่เละนะคะ จะหั่นตามยาวก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นวงกลมก็สวยเหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ